สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสตร์ทาโร่หรือศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้ศาสตร์จะมาทำนายดวงรายเดือน ของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีนาคมนะคะ มาดูกันว่าราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่านใดจะดูลัคนาเกิดก็ได้ ดูเป็นราศีก็ได้นะคะ หรือว่าดูทั้งสองอย่างเทียบเคียงกันก็ได้นะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้มันเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางดูอย่างมีสตินะคะ โอเค เดี๋ยวสาจะขอหยิบให้แทนชาวราศีกุมภ์ก่อนเนาะ ราศีกุมภ์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกใบหนึ่งค่ะ 10 โอเคค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ ราศีกุมภ์เป็นราศีธาตุลมนะคะ ลมเนี่ยคือความไม่แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ตัวตนหรือว่าไพ่พื้นดวง ของท่านที่เกิดราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค 10 ใบ ขอเปิด ว้าว ท่านนั้นที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ เวลาจะทำให้คุณ ทุกอย่างดีขึ้น ทุกอย่างมันคลี่คลาย แต่รอเวลานิดนึงนะ บางทีบางอย่างมันต้องรอเวลานิดนึงนะ ใจเย็นๆนะคะ บางทีสิ่งที่เรารีบร้อนเกินไปอ่ะ มันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรในช่วงนี้นะ แต่คิดว่ารอเวลานิดนึงนะ โอ้โห ไพ่คุณดีมากเลย นะ ว้าว ไพ่คุณดีมากเลยนะ ว่าโอเคนะ ชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมีนาคมนี้นะ จริงๆไพ่คุณดีนะไพ่เริ่มแรกคุณได้ไพ่ถึงจะเป็นไพ่ดาบนะ6ดาบนะ ถ้าเป็นไพ่6ดาบนะ มันเป็นไพ่ตัวตนของคุณเลยนะ คือทุกอย่างมันจะดีขึ้น สถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น นี่คือไพ่ใบนี้นะคะ เพราะว่า เป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคก็จริง แต่ว่า ก่อนหน้านี้ปัญหาอะไรที่มันถาโถมเข้ามาเยอะแยะ นะคะ ทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วก็ได้ไพ่ได้ Empress มาด้วยตัวตนของคุณนะ ไพ่ Empress คือไพ่ ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นแม่ มีความเป็นแม่ มีความอุดมสมบูรณ์ สวยสง่า มีราศี อันนี้หมายถึงว่า ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ดีขึ้นแล้วคุณทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณอิ่มเอม เติมเต็มนะคะ เติมเต็มเหมือนว่า เหมือนคนมีพร้อมทุกอย่าง มีความเป็นแม่นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง คุณก็อาจจะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ <laughs> นะ ในกรณีที่ ใครที่รออยากมีลูก อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ อยากมีลูก มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ นี่คือไพ่ของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะ ชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะคะ แล้วก็ จะมีเพื่อนเก่าคนเก่าๆคนเดิมๆ หรือ คนที่เคยเนี่ยให้ความช่วยเหลือคุณอะนะ เพื่อนเก่าเพื่อนเดิมนะคะ คนเดิมๆให้ความช่วยเหลือ หรือ นะคะ เรื่องการงานคุณได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือว่าได้เรียนรู้จากงานที่เราทำอยู่แล้ว มันสามารถที่จะต่อยอด ออกผลนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แบบ ในเรื่องของพูดตามอ่านตามไพ่ก่อนนะ คือมันดีขึ้นอ่ะ มันดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบ ก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ คุณคิดเยอะ คุณคิดมาก คุณเหมือนอยู่ ในห้วงอารมณ์ของตัวเองอ่ะ แบบ คิดเยอะ คิดมาก คิดวิตกกังวล ไพ่สองใบเห็นไหม Queen of Pentacles กับ Queen of Cups อ่ะ คิดเยอะ คิดมาก คิดเรื่องเงิน ไม่รู้จะทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ มันจะทำให้ ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวมั่นคงด้วยนะ สำหรับใครที่แบบ แต่งงานกันแล้วยังไม่มีบุตรนะ ยังไม่มีบุตรมีลูกนะ มีโอกาสที่จะ เห็นไหมคะ สร้างครอบครัวที่มันอบอุ่นแล้วก็มั่นคงขึ้นโดยการที่มีลูกมีเต้านะคะ <laughs> แล้วก็ ใครที่แบบ มีอาชีพหลักอยู่แล้ว อยากทำอาชีพเสริม ทำได้นะคะ คุณมองหาอาชีพเสริม อาชีพที่2 อาชีพที่2 อาชีพที่3 ทำได้นะ คุณกำลังมองหาแล้วก็มันเป็นหนทางที่ดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือคอยหยิบยื่นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร จะมีคนช่วยเหลือคุณมาตลอด เพราะสุดท้ายคุณได้ไพ่ The Lover Lover คือในเรื่องของความรักนะคะ ให้คุณอะ มีความรัก รักตัวเอง รักคนอื่น รักคนรอบข้างนะคะ ไพ่ The Lover เป็นไพ่ที่ดีนะ ไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกในส่วนของ ในเรื่องของ การงานเลยนะคะ มาดูการงานราศีกุมภ์เดือนมีนาคมนะ การงาน เดี๋ยวไพ่ใบเดิม การงานคุณก่อนหน้านี้มันเหนื่อยมันหนักมันเหมือน มันมีปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะนะคะถามว่าคุณเรียนรู้ไหมคุณได้เรียนรู้คุณฟันฝ่ามันคุณสู้ไม่ถอยอะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคือมันทำให้มันเข้ามาเหมือนเป็นบททดสอบของคุณอะให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้ต่อสู้แล้วคุณก็จะ ชนะมันในที่สุดนะคะในเรื่องของการงานนะมาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินว้าว การเงินชาวราศีกุมภ์ในเรื่องของการเงินนะ การเงินของคุณอะการเงินของคุณอะ ในเรื่องคุณจะเติมเต็มครอบครัวการเงินจะเติมเต็มความรัก การเงินจะมาจากเรื่องงานนะซะส่วนใหญ่ทำงานหนักถึงจะได้เงินนะคะเงินอะ เห็นไหมคะเงินไม่ทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นตัวคุณคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักอะทุกคนทำงานหนักถึงจะได้เงินนะไม่ใช่แบบ อยู่ๆคุณจะได้เงินมานะมันก็ค่อนข้างยากอยู่ในเรื่องของการเงินว่า ดูโชคลาภสักหน่อยสิ <laughs> ดูโชคลาภสักหน่อยสิ โชคลาภ โอเค อะโชคลาภของคุณเนาะถ้าเกิดใครยื่นกู้ใครหยิบไปยื่นแบงก์ หรือทำธุรกรรมอะไรอ่ะจะผ่านนะคะผ่านแล้วทำให้ครอบครัวเหมือนเติมเต็มครอบครัวให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขแล้วก็ตัวคุณก็เหมือนปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระได้จากทางการเงินนะคะคือการเงินของคุณน่ะดีขึ้นนะคะ มีแบ่งมี จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ เนาะในเรื่องของการเงินแต่ดูแล้วราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมนี้ครอบครัวอบอุ่นนะหลักๆเลย มีความ <laughs> โอเค ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภเมื่อกี้โชคลาภโดยตรงไม่มีนะ ลืมบอก โชคลาภโดยตรงไม่มีโชคลาภส่วนมากจะมาจากคนในครอบครัวมาจาก เรื่องของการทำงานมากกว่านะคะต่อมามาดูในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพให้ระวังอ้วนขึ้นนะชาวราศีกุมภ์หรือไม่ค่อยออกกำลังกายสุขภาพถามว่าดีไหมสุขภาพดีนะ สุขภาพของคุณดีนะแต่เราให้ระวังเรื่องของความอ้วนนะคะถามหานะคะ อ้วนน้ำหนักตัวเกินอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าไม่ค่อยออกกำลังกายในเรื่องของสุขภาพนะคะมาดูเรื่องของความรักดีกว่า ความรัก คนโสด คนโสดชาวราศีกุมภ์ ว้าว คนโสดทำไมมีอะไรเข้ามาเยอะแยะ <laughs> คนโสดมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกนะ คนโสดเหมือนกับว่า โอเค คุณมี สิ่งที่เป็นของขวัญเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ ในคนโสดเนาะ มีคนเข้ามาแหละ แต่เข้ามาให้คุณเลือกเยอะ แต่คุณต้องเลือกให้เป็นนะ ถ้าเลือกเป็นคุณจะได้ครอบครัวที่มั่นคงนะ คนโสด มีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆก็ได้ในคนโสดนะ อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิม เพื่อนเก่า เพื่อนในสมัยอดีตนะคะ เข้ามาแล้วคนนี้จะมาเติมเต็ม เนาะ เข้ามาเติมเต็ม ได้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวดูสิไพ่แนะนำคนโสด เป็นคนที่เคมีตรงกับคุณนั่นแหละนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ มีโอกาสได้ถึงขั้นได้แต่งงานด้วยนะ คนโสดนะ คนโสดจะมีคนเข้ามาเคมีตรงกัน แล้วเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือตัวคุณนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ถึงขั้นแต่งงานนะ คนโสดนะคะ ดีใจด้วย <laughs> ต่อไปคนที่มีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยสุขภาพ โอ้ ขออภัย สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูซิคนที่มีคนคุยชาวราศีกุมภ์ จะพัฒนาไปถึงไหนไหม คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยก็ไม่พัฒนาไปไหนเลย นะคะ ไปไหนไม่ได้ มันเหมือนแบบ จะชัดเจนกับไม่ชัดเจนยัง สองจิตสองใจอยู่แบบโสดๆไปก่อน มีความสุขกับเรื่อง ความโสดไปก่อนนะคะ แล้วก็ เรื่องของงาน นะ คนที่มีคนคุยก็ อยู่แบบนั้นไปก่อนนะ คนที่มีคนคุยเหมือนแบบ ก็เหมือนคุยเหมือนจีบกันอะ ลองเปิดใจคุยกันสักทีสินะ คนที่มีคนคุยนะ ถ้ามันไปต่อได้ก็ไป ไปต่อไม่ได้ก็ต้องถอยนะคะ เนาะ คนที่มีคนคุยเหมือนว่า คุณเหมือนจีบกันอยู่นั่นแหละ คนคุย ไม่ขยับไปไหนเลย เปิดใจคุยกันนะคะ ไพ่บอกแบบนั้นนะ มาดูคนที่มีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกุมภ์นะ คนมีคู่ชาวราศีกุมภ์ เดี๋ยวเปิดไพ่ให้ คนมีคู่ชาวราศีกุมภ์ คุณเน้นไปที่เรื่องงาน อ่ะ คนมีคู่นะ คุณเน้นไปที่เรื่องงานนะ เรื่องงานคนมีคู่น่ะ บางสิ่งบางอย่าง ที่มันไม่โอเค จบนะคะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง การใช้ชีวิตคู่ไม่ได้ให้แยกจากไม่ได้ให้เลิกกันนะคะ เพียงแต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่โอเคก็ไม่ต้องทำแล้วก็จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ได้แล้วเริ่มต้นใหม่ที่สดใสนะได้ไพ่ The World นะคะไพ่ The World คือเริ่มต้นใหม่แบบสดใสแบบโอเคบางทีบางอย่างเรา ต้องโฟกัสที่ ไม่ใช่โฟกัสไป ที่จุดจุดเดียวหรือข้อเสียจุดเดียวบางทีเราเจอข้อเสียของเขาเราก็พูดแต่ข้อเสียของเขาอย่างนั้นแหละมันไม่จบนะคะก็มองสิ่งที่มันดีๆสิ่งที่มันยังดีอยู่นะคะในคนที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนาะ ดูสิสำหรับคนที่ อยากมีบุตรอาจจะมีบุตรได้นะคะตั้งท้องตั้งครรภ์ได้อะมาดูซิชาวราศีกุมภ์ อะชาวราศีกุมภ์เขาบอกว่า keep your relationship a change คือทำความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนให้มัน เหมือนจีบกัน you deserve love ทำให้เหมือนจีบกันนั่นแหละ very soon แล้วก็เคลียร์พลังงานเคลียร์ energy ที่มันไม่ดีน่ะ ออกไประหว่างคู่ของคุณนะ สิ่งที่มันแบบมันไม่ดีเคลียร์ออกไปแล้ว เริ่มต้นใหม่ที่มันสดใสกว่านะคะก็คือรับแต่พลังงานดีๆเข้ามาโอเค ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวราศีกุมภ์ ในเดือนมีนาคมนี้ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างนะคะ นะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร อ่ะ โอเค นะคะ ไพ่บอกว่า Nine of Swords เขาบอกหยุดหยุด หยุดสิ่งที่มันยุ่งยากในตัวของคุณหยุดหยุดเลยนะคะเขาบอกหยุดสิ่งที่มันยุ่งยากในตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความคิด นะคะเขาบอกว่าความคิดให้คิดบวก เขาบอกแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลให้เรียนรู้ ด้วยเหตุและผลนะคะ นะไม่ต้องกังวลเลยนะเปลี่ยนความกังวลให้เป็น แรงผลักดันนะคะ แรงผลักดันเปลี่ยนความกังวลให้เป็นแรงผลักดันนะคะแล้วก็ Messenger of Thoughts แล้วก็จะมีหัวข้อใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เป็น ทำให้คุณน่ะ สามารถที่จะรู้สึกดีและก็ move forward ก้าวไปข้างหน้าได้นะคะอันนี้นะ สิ่งที่มันอยู่ในความคิดดีๆของคุณเอามันออกมาแล้วก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ เพราะว่าคุณจะพบใครบางคนอย่างนี้ใครบางคน คุณรู้ว่าคุณต้องพบใครบางคนที่ทำให้คุณรัก เรียนรู้และก็แชร์ความรู้ แชร์ความรู้สึก แชร์สิ่งที่ดีที่ดีๆไปด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเจอคนที่ win-win solution ก็คือโอเคนะคะ win-win fair fair นะคะ ก็คือคนอยู่ด้วยกันอะ ด้วยความ balance balance คือความสมดุลนะ คืออยู่ด้วยกันด้วยความสมดุลมีเหตุมีผล แล้วก็เปิดใจคุยกัน แล้วก็ทำงานไปด้วยกัน ทำทุกสิ่งอย่างด้วยกัน แล้วคุณจะพบกับความสุข ความสมหวังนะคะ โอเค นี่คือ สิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับชาวราศีกุมภ์ในเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้โชคดีและก็มีความสุข ตลอดเดือนตลอดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ